โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ วันนี้เนาะ มาพบมาพ้อ มาคบมาเจอกันช่วง 6 โมงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปิดภาพออกมาก็ยังกำลังสิไปทางหน้าพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้เนาะ มาคบมาเจอกันมื้อนี้เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาบอกมื้อบอกวันกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เด้อพ่อแม่พี่น้อง ออกใหม่ค่ำหนึ่งเนาะ มื้อสันวันดี มื้อจบมื้องาม มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปี 2024 ออกใหม่ค่ำหนึ่ง เดือน 4 เฮาออกมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไป มื้อนี้แม่ใหญ่มาคบมาพ้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนา มื้อนี้กะ บรรยากาศก็ดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศเฮาช่วงเช้าๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิได้ฉวยโอกาสกะเพิ่นมาฮอดมาถึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาเว้าไปขึ้นเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปขึ้นเถียงไฮ่เถียงนา แต่ว่าบ่แม่นเถียงนาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นอันเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นแหละทางหน้าเฮือนแม่น้องกวางเพิ่น บ้านแม่น้องกวางเพิ่นพุ้นแหละเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา หากเพิ่นตั้งหลังใหญ่หลังเทิมถืบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟซีทุกท่านเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็จะได้เดินตามทางไปขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อสันวันดี มื้อจบมื้องามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไปเบิ่งไปชมกันเลยทุกท่านเนาะ ว่าเป็นจังใด มีหยังรับประทานอาหารช่วงเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีคนหลายอยู่บ่เนาะ เพิ่นว่ามาสมควรอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จะว่ามีหยังแน่เนาะ ไปติดตามรับชมกันเลยทุกคน อ่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้เริ่มแล้วเนาะ เริ่มแห่รอบ
นี่เพิ่นสิขึ้น
ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มพ่อแม่พี่น้อง มื้อสันวันดี มื้อจบมื้องามเด้อ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตุ้มมาโฮมหมดสุขุสุคนแล้วเนาะ นี่ก็เริ่มสิแห่แล้ว จักเพิ่นสิจักรอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่มาฮอดจอดถึงคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ตาพามเพิ่นมาฮอดแล้ว อันนี้ก็สิได้แห่รอบเนาะ อ้าว น้องเพ สบายดี
สบายดีลูก สบายดี
สบายดีป้าลุงเนาะลูก
อ่านในหลานกัน
โอ้ย ได้สิได้กินขนมแล้วเจ้าเนาะ
ขนมป้าตู้หลายแท้
สบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดีป้าลุงลูกละ แล้วซะ เพิ่นบ่เคย พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเขินกล้องเนาะ ตัวเล็กเพิ่นบ่เคย พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เด้อ พ่อแม่พี่ ใช่ น่ะคือผู้ชายเยอะชายยากนี่ สบอยสมีอยู่นี่เนาะ กำลังพ่อแม่พี่น้องเลย เอ้ย หลานน้อยเฮามาฮอดเด้อ เอาสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องนิว โดย สบายดีป้าลุงแล้วเด้อ เอิ้งแอนดี้เฮา ใส่สีแดงแจ่มแท้ลูกนี่ มาไว้ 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 ห่าน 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 สั้นใด จะได้
ไปลูก อ่ะ
เขินกล้องได้ เขินกล้องได้ เจ็บนี่ได้แต่ใดมาได้ <laughs> เขินกล้องเด้อ เพื่อนพี่น้อง ดักดานก็ได้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง นี่คือหัวเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นก็ยังบ่ได้สาบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขึ้นก่อนเนาะ มื้อสันวันงาม เยอะ มื้อจบมื้องามมาเด้อ เอิกเอิกนะเด้อ แต่คือแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเงียบแท้วะ <laughs> มันบ่คือขึ้นเฮือนใหม่เด้นี่ <laughs> ผู้อันนั่งนี่กะเว้านะกลัวเฮ็ดสมอยอยู่ โอ้ย ได้กินลาบไก่อยู่บ่มื้อนี้บ่ หลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอา สบายดีเด้อ
มานี่ก็ได้
ทางในเพิ่นแห่ชาเยิกชาเยิกอยู่เว้านี่แม่ จุเจ้านี่เนาะ กินลาบไก่ เออ ได้กินลาบไก่อยู่บ่มื้อนี้ สร้างเป็นแท้นี่ บ่ให้กินบ่ชาเยิกนี่ <laughs> สิหอบแล้วยังบ่ชาเยิกชาอยากไปสั่ง <laughs> เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้นั่งลังนั่งเทมาอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ก้าวหน้าก้าวตามาอยู่ เอ้ย แม่เอากองเพิ่นเนาะ เพิ่นหิ้วไปช้างมาลุงปุงป่วยมานะ เพิ่นได้ไปสั่งมา พ่อแม่พี่น้อง พารับต้อนเพิ่นก่อนเนาะ ป๊าด แต่ข่อยว่าจะไปซื้อนำเจ้าอยู่ได้
เออ
เจ้าเอาเมียนให้ข่อยโลด 10,000 ค่ะ
โอ้ มันอยากเบิดปานแล้วเฒ่าเอ้ย หาเล่มมาได้เฒ่า
อันนะ เล่มกะยา เมียนให้ข่อยช้าจะกำหั่น สิเมือตำ ข่อยสิซื้อเอานำเจ้าได้ โดย แต่พ่อแม่พี่น้อง ข้าพเจ้ากับเจ้ามีหมักถั่ว
โอสังโฆ อายะ พระคุณัง ธัมมะคุณัง สังฆคุณัง ปารมังสุขัง อโหธัมโม อโหสังโฆ โอเยอะ
สาธุ เด้อ <laughs> ยัง บัดนี้แหละ
คือหลังแท้ที่ว่าจุได้ได้
เอ้า ของมันอยากหลังอยู่คู่รอบอยู่แล้ว บ่มีผู้ชายเยอะก็เนาะ
ชัดดี
แม่น ของสะม้อยสะมีอยู่เฮ้ย คือว่าหลายอยู่ คนก็สมควรอยู่
ว่าหลังมือบ่เดียวว่า เออ พ่อน่ะบ่
ดี
อันยังเขินอยู่ได้ ยังเน่า
เอ้ย เขินบ่เนาะ เขินกล้องแน่ไปจักดอก พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ บางคนก็สิเขินกล้อง บางคนก็สิเคยเข้ากล้องอยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย กล้องก็อยากตีงเด้อ บ่มีไม้กันสั่น พ่อแม่พี่น้องเนาะ สามแล้ว สามแล้ว โอ้ย เจ้านี่เนาะ
มาแต่เมืองมันสาละวันพู้นแหละ มาหาค้ำมาคูณ มีบ่ผู้ให้ขึ้นเนาะ ใส่เงินใหม่ใส่ยาเต็ม นั่นว่าแว่แล้วสัน จะได้แว่แล้วสัน
ไปล้างมือก่อน
แว่ก่อนสัน คำมีผู้ให้ค้ำให้คูณแหละ มาแต่เมืองมันสาละวันพู้นแหละ มาหาคุ้มมา มาหาค้ำมาคูณนะ ลูกหลานนี่แหละ ให้อยู่ดีมีแฮง เอากุ้มจุ่มเย็น โอ้ย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จะได้เมือแล้ว
ทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเลยนะ มากะ
เอาพักผ่อนก่อนเด้อ
หลายพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นสิมาถามเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มีจอกเนาะ <laughs> ได้อยู่
จอกบ่เอามาให้ลาวเฮ้ย
ได้อยู่ ได้อยู่หรอก
จอกมาตักน้ำช่วยหน้าเรา
<laughs>
หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่ผู้จบๆ งามๆ เนาะ มาขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นตาพราหมณ์พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตาพราหมณ์เฒ่า
ยังปนกัน ป้าข้างนี้ ข้างเหนือพี่ละ
โดย คนก็หลายหลายเนาะพี่น้อง มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เหยียบขันหนึ่ง เงิน 300,000 แล่นมาฮอด เหยียบขันสอง เงินแสนแล่นมาฮอด เหยียบขันสาม ลูกเต้าแล่นมาหา เหยียบขันสี่ ทาสีทาสาแล่นมาช่วย เหยียบขันห้า ความเจ็บป่วยไข้บ่ได้มีมาใกล้ เหยียบขันหก เงินคำไหลเข้าสู่มือสู่ยาม
สาธุเนาะ
ความเจ็บป่วย
แม่นความปรารถนาเนาะ
บ่ได้มีมาใกล้
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งใจปรารถนา ให้ร่ำให้รวย บ่ให้ซวยจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาขึ้นเฮือนขึ้นซานเพิ่นเนาะ คือสิบ่เป็นเถียงไฮ่เถียงนาดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นนำหลังคือโตก็ได้ นี่คือเจ้าของเฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เหยียบ
นี่เหยียบตามหลังกันหั่นแหละ
ข้างเดียวกันนี่
ขึ้นข้างเดียวโลด เออ
ความระงับกับหาย หายออกไป พยาธิโรคา หายมาใกล้ในระหว่าง
ว่าไป <laughs> เว้าซั่ง เว้าบ่เป็นเนาะ ลาวก็ได้ เฮ็ดได้ใด เพิ่นบ่เคยลาวกะ
อ้าว ผู้ที่เช่าก็มีเว้ยซั่น
กี่เช้า
ตัวใดโมเมนต์เนาะ
เราก็เบิ่งอยู่ดอกว่า อันนี้
ก้อนกี่เช้า
โอ้ย กี่เช้าอีก โอ้ย
กี่เช้าตามตะเข่งทั้งนั้น เบิ่งเด้อ
นี่นะ คนคำเนาะ เกี้ยงงามคักนี่ โอ้ คักคักคักตัวนี้ ใส่ถุงไว้ก่อน
ก้อนเงินก้อนคำตัวนั้น
ถุงก็อยู่สูง
<laughs>
ก้อนเงินก้อนคำ ก้อนเงินก้อนทอง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก้อนฮั่งก้อนมีเนาะ ก้อนทิฏฐิทิฏฐามาโฮมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เออ ซาไปโลดติ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พ่อแม่พี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีดีเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่ก็ได้ ให้ชุ่มให้เย็นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นะ ก้าวหน้าขึ้นบาดนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็ได้ขึ้นมาทางเฮือนทางซานเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง
เหม็นมานี่ดิ
อ้าว เหม็นเป็นได้ไหน คือเหม็นแท้
มันจากไหนไปแม่ อ้วนแม่ กินมาเน่ามาเนี่ยเหม็นนี่ ไปแม่
คือบ่เฮ้ย เพิ่นให้ปูบ่
ปูแล้วว่าเพิ่นแม่กวางถือมาที่นี่
ปูนี่ก็ว่า เอ้ย ลานเป้เพิ่นเนาะ กล้วยสุก มีกล้วย มีอ้อย หม้อนึ่งหม้อแกง พาข้าวพาน้ำ ข้าว พี่น้องเนาะ
เออ นั่ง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 
น้ำน้ำคูกินเด้อ น้ำขี้หมิ่นเอาขึ้นมาแน่ น้ำขี้หมิ่นน้ำคูนะ เออ อยู่นอกนะ มาพี้ เอามาในพี้ สมควรเนาะ พี่น้อง
ให้
สาธุ ปรารถนา
เอาบ่น่าจะกราบคนไปถึงเรื่องคำเนาะ วันนี้แหละ นี่ละ
นั่นแล้ว ถุงเงินถุงคำ
แรกๆ ไว้พึ่งบ่
เอาให้ไป ยกข้าวยกข้าว ยกข้าว ให้หอกโตละเฮ้ย เฮ้ย ได้หน่วยแดงก็อ่ะ เด้อ ตัวนี้เด้อ นี่บ่เฒ่าของโตนะ ให้โต เออ ใช่แล้ว จะตู้เห็นเนาะ
เนาะ
ไปเนาะ พอสมควร จะร่ำรวยนะ มีแต่ฮั่งมีแหละเนาะ
ร่ำรวยเด้อเฒ่าเด้อ
คูณหน้าคูณหลัง เออ แม่หมอกอง อ่ะ มีแฮงนำกัน ค้ำคูณเด้อ
แต่งมาโลดแล้ว แต่งมาโลดพาข้าวนะ
พอสมควรอยู่พี่น้อง เออ เพิ่นสิตุ้ม อ้าว แม่กระสาบเข้าซะเด้อ สาบมันขาด
เฮือนใหม่มีใหม่
เออ เฮือนใหม่ โอ้ ก็มีแหละแล้วเฮ้ย อ้าว คนนี้มาหมอน
อ้าว แม่กระสาบไก่ กระสาบไก่
อย่าหรอก เราจะตื่นไว้ผู้ สินอนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี้
เอาเฮ้ย เอาของแม่ทิน
เออ แม่ทินนะ เพิ่นนอนแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฟัง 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 เงียบเด้อเนาะ มีหม้อใหม่ เกลือกล้วยสุก ข้าวสาร อาหารแห้ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวกล้วยแซง ข้าวแซงเนาะ มีกล้วย ต้นกล้วย ต้นอ้อย เฮือนใหม่ มีพาข้าวพาปลาเนาะ
อ่ะ พวก
เอาเด้อ เอาของแม่นี่ แม่น้ำเพชรเพิ่น
ป้าเด้อ ป้าเด้อ ป้า
เออ
แล้วใส่ลงไปย่อน้ำหมูเจ้า กระติกอันเบียร์มาให้
เออ เออ พี่ พี่ เออ เฮ็ดไก่ขันพ่อแม่พี่น้อง
แม่จะลงไปเอาเด้อ อันนั้นเบียร์
โอ้ ไก่ผู้ตีกา ไก่ผู้ตีเฒ่าดีเนาะ นี่ไง เริ่มตีงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เริ่มตีงแล้วบาด ใช้น้ำช่วยหน้ารอแล้วบ่ น้ำช่วยหน้าเพิ่นน่ะ เฮ้ย
น้ำอุ
เออ น้ำอุบ่
ล้างมือเพิ่น
<laughs> พาข้าวเพิ่นบ่ได้แต่งบ่ เออ พาข้าวตาพามแล้ว ทุบลาบแล้ว พาข้าวตาพาม
เพิ่นเด้อ เพิ่นลุกมากินข้าวมาแต่งมาแล้ว ยังไปแต่งอยู่
<laughs> ลุกมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลุกมาแล้ว ลุกมาแล้วเนาะ เออ มื้อจบมื้องาม มื้อสันวันดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้
วันดีเลย
เดือน
แม่งไม่มันไป
เตอ ลุกมาจีบผ้าจีบเพเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตาพามก็ได้บาดนี้เนาะ โดย
บอกนี่ก็บอกแม่นแล้วได้ยังบอก
เนาะ <laughs> สิได้สิดีอยู่บ่ สิว่าจังใดเนาะ เออ บอกเลขบอกเบอร์ก็บอกได้เบิดสู่ผู้สู่คนได้ สิได้ซื้อนี่ พี่มาพี่แหละพี่น่ะ นี่มาช่วยน่ะ มาทางไกลสาละวันพ่อแม่พี่น้อง แขวงสาละวันผู้ใดเหมือนมานี่ไกลได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ เอา มีแฮงเนาะ พาข้าวยังบ่แล้ว
ป้าแม่
เด้อ ทางนี้ ขายอยู่นี่เอง กุ้งนั่น หลายพอสมควรอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง กล้วยก็ป้าเป็นตาอยากได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ ป้าคักแน่อยู่เด้อ โอ้ย ตาอยากได้ข่อย เดี๋ยวข่อยสิกินอยู่ดอกมื้อนี้ ได้เดี๋ยวข่อยได้กินอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ
นี่ของเอ้ยท่า
เออ เออ อ้าว ก็โฮมขวัญ ดีมีแฮงทั้งคนทั้งโตก็ได้ อ้าว ค้ำคูณ บุญขึ้น ร่ำให้รวย มื้อจบมื้องาม มื้อสันวันดี ยังคักอยู่เนาะ เอ้ย ผู้นี้คัก เออ เนาะ เออ ฟังเด้อ โดย
มีเงินคำไหลเข้า มีช้างม้าไหลมาโฮม มาเต้ามาโฮมเนาะ ลูกหลานทั้งหลาย
โดย
เต็มเฮือนอันเนี้ย
เออ มื้อสันวันดี
ก็ดีอยู่แล้ว มื้อสันวันดีมื้อนี้
โดย
คนฮ้ายมาพาล มารฮ้ายมาเบียด
นบ
ให้มีความ
นบเอา นบเอา เออ
แต่ง นบ คู่เฮือนซาน ผมขนมแกง พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง ปรมังสุขัง กะแม่นมื้อนี้ มื้อสันวันดี ออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 4 ออกใหม่ค่ำ 1 หายพยาธิโรคา เพิ่นว่า มาแต่เมืองหมั้นสาละวันก็ให้อยู่ดีมีแฮง เพิ่นว่า มีช้างม้าไหลเข้ามา มาเต้ามาโฮม เออ ໃຜເຂົ້າມາຢູ່ບໍ່ຖອຍ ເວົ້າຢຸດຢູ່ກ່ອນເດີ້ ຍັງເວົ້າຍັງວ່າຢູ່
ໂດຍ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ພູມຊຸ່ມເຢັນ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ແຕ່ມື້ນີ້ຕໍ່ໄປ หายะธัมโม สุทายะ สังโฆ สุทายะ ยะออกไปพยาธิโรคาตนใดก็ดี สละสลากออกไปในเนื้อในกาย บ่ให้มาเกิดใกล้และระหว่างตนกาย คุณพุทโธ ธัมโม สังโฆ ปกเกล้าเกศา บารมีงามเลื่อม สาธุ ได้ละ
ให้ผู้ใหญ่
ตา
ให้พ่อตาเพิ่นแหละผูก
<laughs>
มาเด้อแม่ เด้อ เป็นเว้าบ่ มั่นยืนก็พอแล้ว
บ่ดี นี่แน่ติบข้าว
เอาติบข้าวมาแน่
<laughs>
โอ้ย เบิดเท่านั้นแหละเนาะใหญ่ เอาติบข้าวมาแน่ มาฮอดแน่ติบข้าวก็ได้ นี่ตาพามพี่น้อง
อะไรก็ได้
จับเอาเพิ่นเด้อ
อ่ะ ตุ๊ นี่ของเขาแม่เข็ม เขาสไลด์แม่เห็น อันนี้ของเฮา เอา
จับเอาเด้อแม่เฮ้ย พร้อม เออ
ลูกหลาน
อะไรจับ
อยู่ดีมีแฮง อุ่นชุ่มเย็น ปรารถนาสิ่งใดให้สมความปรารถนา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ
เฮือนใหม่
ผู้ข้า ขึ้นเฮือนขึ้นซานหน้าใหม่ใส่จะเต็มเนาะ เจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามี กวงให้กวง เจ็บอย่าจนเลยพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็กำลังสิผูก
ไว้ให้เพื่อนเด้อ
ตาพามเพิ่น
แขนพามให้อยู่ดีมีแฮง ชุ่มเย็น หายะธัมโม สุทายะ สังโฆ สุทายะ หายะออกไปพยาธิโรคา บ่ให้มาเกิดใกล้และระหว่างตนกาย ให้มีแต่ความเลื่อมใสศรีวิไลในครอบครัวกันจาน พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง ปรมังสุขัง ให้มีแต่ความสุขความเจริญในครอบครัวกันจาน หายะธัมโม สุทายะ สังโฆ สุทายะ มั่นยืน มั่นยืน ได้ละ
สาธุ อยู่ดีมีแฮง
มา เต็มหมดครับ
มา ผูกผ้าเข่า นี่พี่น้อง
ผูกก่อน ก่อน
ผูกก่อน
ผูกเฮือนก่อน จังสิ
ผูกเฮือน ผูกไปอีก เก็บของไว้เพิ่น
จับนี่ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
หงายขึ้นกว่าโตกะหงายขึ้น พร้อม มือโตน่ะหงายขึ้น เอาหยังใส่แน่
คือใช้หลายแรง คือแจ้งหลายเลยเด้อ เฮ็ดบ่สมพอได้
จับเอาโตก็ได้
มีขายมีเด้อ หายะ หายะ สังโฆ สุทายะ ยะออกไปพยาธิโรคา หายคะนิ่งหยัง ว่าคะนิ่งก็ลูกนำเต้าเด้อ ให้มีความเลื่อมใสศรีวิไล ในครอบครัว
มีหยัง หาเงินหาคำมาร่ำมารวยเนาะ
ให้มีแต่ความสุข
บ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นหยัง
หายะธัมโม สุทายะ สังโฆ สุทายะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง ปรมังสุขัง อิมัสมิง คาเม มะเตมะ สังวัตถัง อุโกเตมัต อิมัสมิง คาเม มะเตมะ สังวัตถัง อุโกเตมัต เพื่อมันยืนได้แล้ว
โฮมกับโฮมขวัญ
มีแฮงเบิดทุกคนเนาะ แม่น
ยับไปทางนี้ เอาไปทางนี้
พาข้าวเพิ่นมีไก่มีกา น้ำส้มน้ำหวาน มีข้าวต้มขนม มีข้าว
ยับไปแม่ป้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สิ่งให้ก่อนนี้ ให้ก่อนนี้ นี่ความฝันของความนอนเด้อ มาให้อยู่ดีมีแฮง เย็น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พยาธิโรคา สิ่งนับประการ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง ปานะมังสุขัง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ขวัญอ่อนย่อและขึ้นมาใหญ่เต็มก็ได้ ให้มีแต่ความเลื่อมใสสีวิไล ยะตาทาน
เฮ็ดเท่านั้นแหละเนาะ แต่มันยืนแหละ
ธัมโมสุทายะ สังโฆสุทายะ ธัมโมสุทายะ สังโฆสุทายะ ยะออกไปพยาธิโรคา บ่ให้มาเกิดใกล้ในระหว่างตนกาย พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง ปานะมังสุขัง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อิมัตถมิง คาเม มาเตมาสังวัตตมุโกเตมัต อิมัตถมิง คาเม มาเตมาสังวัตตมุโกเตมัต กะ มันยืน
สาธุ รวย
รู้แล้ว
เริ่มผูกแขนเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องผูกข้อผูกแขนแล้วเนาะ เออ ไปไป ลูกก้า ลูกก้า พ่อแม่พี่น้องเนาะ ผูกแขนออกแขนแล้ว บัดนี้อยู่ดีมีแฮง ให้มั่นให้ยืนเนาะ ราบรื่นขึ้นกว่าเก่า อย่าเจ็บอย่าจน ไปทางใดก็ขึ้นเหนือลงใต้ ให้ตลอดปลอดภัย นี่ก็มื้อจบมื้องาม ใหม่ค่ำ 1 วันอาทิตย์เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย บลุมตุงตุ้ยมาเลยทางไกล ทางมอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะแม่ใหญ่เฮา ย่างมาบ่ยาย โอ้ เจ้าไปช้างมาลุมตุงตุ้ยมา โพดโพเนาะ มาทางไกลเมืองหมั่นสาละวันพุ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้
เอาก่อนยังบ่แล้ว
ผูกละลายเด้อเจ้า ใส่ถุงใหญ่ซ้ำ
โอ้ย ใหญ่
เป๋าใหญ่ซ้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีก็บ่ได้ เพราะกระเทย
พอได้ซื้อเนาะ เป็นหยัง เป็นหยัง พอได้ซื้อก็เอาเลย
ยกถุงนั่นถุงนี่อยู่
ยกถุงนั่นถุงนี่ก็มีคู่ถุงอยู่แล้ววะ
พันปีพันใด
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เว้าหยอกเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิเริ่มนับเงินไปหาผูกข้อต่อแขนแน่น้อง
กำลังสิหาเริ่มนับเงินผูกข้อต่อแขน
พี่น้องเอ้ย ในมีแต่ใบดอนเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่เงินดอน <laughs> จ่าแดดเพิ่น เออ เอาสบายดี สบายดีเด้อล่ะ สบายดีป้าลุงเด้อลูก
สบายดีเด้อแม่ สบายดี
สบายดี บ่นบมือบ่ล่ะ เออ ข้าสบายดีเพิ่นน่ะ แล้ว บ่ได้กินขนมดอกเจ้า พ่อแม่พี่น้อง เริ่มผูกข้อต่อแขนแล้วเรียบร้อยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กำลังพ่อแม่พี่น้องหลั่งมาเนาะ หลั่งมาตุ้มมาโฮม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วเรียบร้อยแล้วบาดนี้ สำเร็จแล้วเนาะ ทีนี้ก็สิได้เริ่มยอพาข้าวพาน้ำเนาะ หลายมาพอสมควร พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเล่ามาก็เนาะ มาขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น เออ นี่ก็สาวบุญมีเพิ่นมานำหลัง สบายดีเด้อ โดย เอ้ย เพิ่นมานำหลัง เพิ่นบ่ทัน พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาทางไกลเนาะ เพิ่นมาทางบ้าน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่จันดาบ้านนาอยู่นาเนาะ ก็เลยมาแต่เช้า